สวยครับ ได้อยู่ครับ โอ้โห งามอยู่ได้อล่ะเนาะ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่ทั้งโคกแล้วครับมื้อนี้อยู่ทั้งโคกเห็ดแล้วครับแต่ว่ามื้อนี้คงจะบ่ได้มาหาเห็ดดอกเพราะว่าเห็ดบ่น่าจะทันได้ออกครับ มื้อนี้พาพี่น้องขึ้นมาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวก่อนเนาะ เป็นกระเจียวขาวครับเนี่ย แต่ว่าแก่แล้วบ่เอาครับ กะรุ่นไปนับกันแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานอีหยังครับพุ่นล่ะครับไปเรื่อยๆเนาะครับ มาพอแล้วแม่นบ่เนี่ยดอกนึง ดึงได้บ่เนี่ย ได้แล้วครับดอกนึง ดอกบัวใหญ่ครับดอกกระเจียว โอ้ หมดตะน้อยตอด โอ้ ไป โอ้ถึงหมดตะน้อยตอดว่าหัน เก็บเติบนึงอยู่ได้ละครับ ได้หลายเติบแล้วครับ โอ้ ถอนยากครับ อีกดอกหนึ่งครับบ่ค่อยสมบูรณ์ดอกกำลังออกใหม่เนาะ อืดโอ้โห ครับงามอยู่ได้ล่ะเนาะ ครับบรรยากาศ ป่าดอกกระเจียว งามอีกแล้วครับดอกนี้ก็งาม ดอกนี้อีกดอกหนึ่ง จังใดเนี่ย คือบ่ เป็นตาเอาได้บ่ โอ้คือแน่นแท้โอ้ ยังแน่นเลยครับ สวัสดีถอนได้ ดอกนี้งามครับงาม สุดยอดเลย เบิ่งมองหา บรรยากาศ สุดยอด ก้อนหิน อีกดอกหนึ่ง หมดตอดอีกแล้วโอ้ยมีแต่หมด แกครับเอาบ่ได้ ตอด หลายแม่หรอ นี่ละมองสิเอาได้ สวยครับ ดอกนี่แกเอาบ่ได้มันร้องมันก่อน เอาโลดเนาะครับ แกแล้วโอ้เอาบ่ได้ดอก ครับได้ลวกแล้วได้ลวกแล้ว งามๆอีกแล้วครับ โอ้ผุนครับอยู่เทิงสันๆผุนนะเบิ้ง ผุนนะพาขึ้นไปเทิงผุนครับเบิ้ง โอ้ ระวังมือน นี่ ดอกนี่แหละครับ อุสมอุสาขึ้นมาแต่ต่ำๆผุน ได้บ่เนี่ย โอ้ได้อยู่ครับ โอ้ ดอกนี่น้อยๆเอาได้บ่ล่ะนะ ได้อยู่ครับ ดึงออกบ่ดึงขึ้นบ่ล่ะเนี่ย ได้อยู่ครับ กำลังเป็นดอกน้อยๆครับกำลังออก อันนี้แก่เราเอาบ่ได้ มาเบิ่งดอกกระเจียวแดงครับอันนี้ ครับดอกแรกดอกกระเจียวแดงเนาะ เอาได้บ่นะ นะครับหอยขุดเลย ดอกกระเจียวก็อยากออกอยู่ครับเนี่ย แต่ว่าฝนที่บ่เปลี่ยนใจ ตกมาเท่าละนิดละหน่อย มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวละครับมื้อนี้กับหมานก็เป็นดอกกระเจียวขาวครับดอกกระเจียวขาวงามๆออกห้างครับดอกกระเจียวมื้อนี้เนาะเนี่ยดอกกระเจียวแดงก็ได้มา 2-3 ดอกครับดอกกระเจียวแดงก็ยุบไปหมดแล้ว บ่ออกครับ ที่เหตุผลที่บ่ออกก็คือฝนมันตกบ่เป็นน้ำเป็นตอนครับตกลงมานิดๆหน่อยๆแล้วก็หายไปบ่พอสิเปียกเนาะครับเนาะก็ถือโอกาสขึ้นมาเลาะโคกมาเลาะเบิ่งเห็ดน้ำล่ะครับมีพี่น้องเขาสอบถามผมมาว่าให้มาเลาะเห็ดก็มาเลาะแล้วเห็ดบ่ออกครับเห็ดบ่มีเนาะครับเนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้คือที่เอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะครับเนาะสำหรับท่านใดที่อยาก ให้กำลังใจเพิ่มเติมหรือว่าอยากสมัครเป็นสมาชิกช่องก็โดยการกด Super Thanks มาได้ครับโดยที่ขั้นตอนก็อยู่ที่หมองเขากดไอ้ไล่นะครับยกโป้แล้วเขาก็เลื่อนเลื่อนมาจักหน่อยสิมีคำว่าขอบคุณล่ะครับแล้วก็กดคำว่าขอบคุณเข้าไปแล้วก็สิมีขั้นตอนการสมัครเนาะครับเนาะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับที่สิสนับสนุนรายได้ของช่องแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องอีกช่องทางหนึ่งเนาะครับเพื่อที่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่ให้น้องเขาได้รับชมต่อไปครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ